สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาหรือที่เขาดำไว้หน่อยนึงนะครับที่ต้อมเคยมาถ่ายไว้ตอนนั้นเนาะ303ครับอันนี้คือสายพันธุ์ข้าวที่ต้อมมองแล้วสวยมากนะครับถึงแม้เม็ดเขาจะเล็กนะครับดูดิ เม็ดเล็กนะครับตอนนี้เหลืองแล้วน่าจะประมาณ90วันแล้วนะครับ303นะครับเจ้าของนาเขาไม่ค่อยได้ฉีดยาด้วยนะครับขนาดเขาปล่อยๆนะเนี่ยยังสวยเลยแล้วก็มีเดี๋ยวพวกหนอนกอลงบ้างนะนิดๆหน่อยๆ นะครับ303สวยมากเม็ดเล็กนะครับอายุการเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยต้อมมองนะครับน่าจะอยู่ประมาณ100นิดๆ100ประมาณเท่าแจสมินเบอร์20อะต้อมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับดูดิ นะครับสวยอยู่นะน้ำหนักก็พอได้นะครับแต่ เขาจะ เรียกว่าอะไรที่ต้อมมองนะที่ต้อมดูนะครับค่อนข้างที่จะเป็นเชื้อราเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดจะลีบเยอะ นะครับเม็ดเขาจะลีบเยอะนะครับหรือไม่ก็เขาไม่ได้ฉีดยาด้วย ดูนะครับเม็ดเล็ก303นะครับก็เป็นอีก1,000มันน่าทำอยู่ครับแต่โรงสีเขาจะรับซื้อหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับดูดิ เนี่ย303อันนี้หนอนกอ อันนี้หนอนกอลงนะครับแถวบ้านต้อมตอนนี้ระบาดนะครับหนอนกอกับเพี้ยกระโดดเนี่ย เนี่ยสวยอยู่นะ303นะครับ เจ้าของเขาจะปลูกไว้ทำพันธุ์เนาะเขาดำไว้เป็นแถวไว้เนี่ยหน่อยเดียวครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะ สวยนะครับ เขาดำไว้ข้างบนแต่ข้างบนน่าจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่านกกินเกือบหมดเลยนกกระจาบ นี่303ทางนี้ยังโอเคอยู่นะครับแต่มาดูไว้แถวๆตรงต้นไม้ที่ต้อมเดินดูนะเขาเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดลีบเยอะ นี่สวยอยู่ นะครับเนี่ยสวยครับคอเขาจะเหมือนเขาจะช้ำนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ออกไม่สุดนะครับเนี่ยอันนี้คือออกไม่สุดนี่ลักษณะต้อมก็ไม่เคยทำเนาะพันเนี้ย พี่ๆน้องๆท่านไหนเคยทำก็บอก พิมพ์มาข้อความได้นะครับมันอั้นอยู่เนี่ย มันเหมือนมันออกไม่สุดหรือมันยังไงแต่ต้นใหญ่อยู่นะ เนี่ยครับ303นะครับต้อมก็ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะพันเนี้ย เนี่ยครับสวยๆ น้ำหนักเขาได้ครับน้ำหนักได้เนี่ยฮะสวยไหมครับ สวยๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวต้อมพาไปดู มันมีที่ว่าเขาปลูกไว้ข้างบนด้วยไงแต่ข้างบนนะนกกินหมด นี่อันนี้หนอนกอนี่เห็นไหมครับหนอนกอเจาะนี่ เห็นไหมหนอนกอครับนี่ ดำเลย หนอนกอระบาดในช่วงนี้ของต้อมก็มีบ้างนะเหมือนกันเนี่ยนี่นิดหน่อย303เม็ดจะเล็กหน่อยนะครับแต่เจ้าของบอกว่าเอามาใหม่แล้วอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่เม็ดจะใหญ่กว่านี้ก็เดี๋ยวต้องคอยดูเนาะ เนี่ยครับสวยๆเลย303นะครับ มันก็ทำได้ทุกฤดูแหละข้าวนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะ ทำสายพันธุ์ไหนดูแลการจัดการยังไงนะครับ คือข้อเสียของเขาที่ต้อมเห็นนะ เขาจะเป็นขี้รีบเยอะ เพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ปุ๋ยฉีดยาด้วยหรือเปล่าอันนี้อาจจะมีส่วนนะครับ เพราะส่วนใหญ่ข้าวที่เมล็ดเยอะรวงใหญ่อะเราต้องฉีดยาให้ถึงใส่ปุ๋ยให้ถึง ถ้าเราใส่ปุ๋ยไม่ถึงอะต้อมมองว่าข้าวมันจะเป็นขี้รีบเยอะ มันจะเป็นขี้รีบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ที่มองดูนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูแถว ข้างบนนกกินหมด เห็นไหมเขาก็จะเป็นขี้รีบ เนี่ย ต้อมว่าเขาไม่ได้ฉีดยาด้วยเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยไม่ค่อยสวยเลยใต้เนี้ย นะครับ แต่ที่ตรงนู้นที่ไล่มาเนี่ยยังสวยเลย นี่ครับ303นะ303ตรงนี้มันน่าจะติดลมไม้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยครับ เขาจะเป็นเหมือนกับขี้รีบเห็นไหมนี่เห็นปะเข้าไม่เต็มเห็นไหม กล้องไม่จับ เนี่ยครับ เข้าไม่เต็ม ต้องว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ปุ๋ยฉีดยานะเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ ต้อมได้เดินดูนะที่เขาทำเนี่ยตรงเนี้ยเขาดำไว้ทีละหน่อยเนี่ยก็สวยนะครับต้อมมองแล้วก็โอเคนะถ้าดูแลจัดการดีๆแต่เรื่องของลงสีเขาน่าจะไม่รับซื้อเพราะเม็ดมันเล็ก แต่ก็ไม่แน่ละครับฤดูกาลหน้าเขาอาจจะรับซื้อทั้งหมดก็ได้ใครก็จะไปรู้ใช่ไหม303นะครับก็วันนี้พามาให้ดูเนาะเริ่มเหลืองแล้ว นะครับเดี๋ยวเขาก็จะคงจะเกี่ยวเก็บไว้ทำพันธุ์รุ่นต่อไปนะ เนี่ยสำหรับ303ข้างบนนู้นนะเห็นว่าเหลืองๆนะตรงนั้นนะนกมันกินเยอะ กินจะหมดอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีย่อมเดียวอยู่ตรงนั้นนะกินจนจะไม่เหลือแล้วครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพันเนาะที่ หามาให้พี่ๆดูนะเห็นว่ามันเป็นขี้รีบเยอะเนี่ย น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการใส่ปุ๋ยหรือออกโดนกระทบหนาวหรือร้อนจัดด้วยอาจจะมีส่วนนะครับวันนี้ก็พามาดูแปลง303นะครับก็อายุการเก็บเกี่ยวน่าจะประมาณ100วัน นะครับหรือพี่ๆน้องๆท่านไหนเคยทำพิมพ์มาข้อความได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกทีนะครับพันธุ์นี้เป็นยังไงดีไหมเขาเป็นโรคอะไรบ้างเขาอ่อนแอต่อโรคอะไรบ้างนะครับแล้วการใส่ปุ๋ยฉีดยาแบบไหนพิมพ์มาในข้อความต้อมได้นะครับอันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับส่วนพี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับหรือจะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับติดต่อสอบถามได้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ได้เลยพิมพ์ในข้อความนะครับหรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ 0994199366 0994199366